นั่นแหละถึงได้บอกว่าอาหารอินเดียยังไงก็ต้องใช้มือ แล้วก็ม้วน บ้านๆก่อน เห็นไหมคะ มันจะมีชั้น เห็นไหม เวลาเราฉีกกินเนี่ยมันก็จะฟินมากเลย เนาะสวัสดีค่ะ มาทำโรตีปาราท่ากันมั่งนะคะ วันนี้จะพาทำมาซาล่าปาราท่านะคะ มี แม่หญิงจะทำให้ดู2แบบนะคะ เป็นแบบ บ้านๆเลยก็มี แล้วก็เป็นแบบที่เป็นชั้นๆมี layer ก็มีนะคะ เราจะก่อนอื่นเลยก่อนจะทำเราต้องมานวดแป้งก่อน แป้งอัตต้านะคะ สัก2ถ้วย แล้วก็ใส่ แป้งสาลี ไปสักครึ่งถ้วย หรือ1ใน3ของถ้วยใส่ไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ เอาพอมีรสชาติ ใส่เกลือเข้าไป ครึ่งช้อนนะคะ น้ำมันพืช นิดหน่อย เคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเลยค่ะ พอได้เป็นก้อนโดแล้วนะคะ พื้นเลยค่ะ เนียนแล้วนะคะ เอากระมังของเขาละมา พักแป้งไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วเรามาโปะมาซาล่ากัน มาดูวิธีผสมมาซาล่านะคะ เกลือนะคะ พริกแดง ลูกผักชีป่น การัมมาซาล่า ยี่หร่า อันนี้คือคาซูรี่เมทินะคะ ใส่ไปจะได้หอม ผสมมาซาล่าเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราจะเอามาซาล่าเนี่ยนะคะ ไปทอดในกระทะ ไปคั่วในกระทะก็ตั้งน้ำมันรอไว้แล้วนะคะ กระทะน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ไม่ต้องเว่นเวอร์มาก เทมาซาล่าลงไปเลยค่ะ คน เสร็จแล้วปิดเตาเลยนะคะ ไม่งั้นมาซาล่าเราจะไหม้และดำได้ แค่นี้พอ โอเค พักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาปั้นโรตีกัน ทีนี้เราจะมา รีดแป้ง กันนะคะ แป้งพักไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้คือถ้วยมาซาล่าที่เย็นแล้วนะคะ แป้งนวล ไม้นวด เรียบร้อย เราก็จะแบ่งแป้งเป็นก้อนๆนะคะ จะทำให้ดู2แบบเนาะ แบบที่1พอได้ แผ่เป็นแผ่นบางแล้วนะคะ แล้วก็ตัก มาซาล่า ที่เราผสมไว้ ถ้าเราใช้ช้อนเนี่ยมาซาล่ามันจะ ไม่บาง มันจะไม่ทั่วไม่หนาแต่ถ้าเราเป็นมือเนี่ย ใส่มาซาล่าไปไม่เยอะ ก็ทั่วแผ่นแล้ว นั่นแหละถึงได้บอกว่าอาหารอินเดียยังไงก็ต้องใช้มือ โอเคเนาะ แล้วเราก็พับนะคะ พับครึ่ง ตรงนี้ทามาซาล่าอีกสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งแผ่นพอ แล้วก็พับเข้ามานะคะ เอาแป้งนวลโรย ไม่งั้นต้องติดมือแน่ แล้วก็รีดนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ เอาพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละ ไปจี่พร้อมกัน เดี๋ยวหมิงพาทำอีกแบบหนึ่งก่อนเนาะ อีกแบบหนึ่งก็แบ่งแป้งมา ชุบแป้งนวลนะคะ รีด แบ่ง แผ่ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็เอามาซาล่าโรยเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วแม่หญิงจะ พับนะคะ จะพับหรือม้วนก็ได้ เสร็จแล้วกดพวกนาง สักเล็กน้อย ให้แบนๆหน่อยนะคะ เอามาซาล่าทาอีกรอบหนึ่งด้านใน แล้วก็ม้วน กดนะคะ ใช้มือบี้ๆไปก่อน ถ้าเรารีบไปรีดเขาอะเดี๋ยวมาซาล่าเขาจะ รีบแตกออกมา เนาะ พอได้แบนๆแล้วนะคะ โรยแป้งนวล แล้วใช้ไม้นวดได้ทีนี้ ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นวงๆ เดี๋ยวแม่หญิงพาไปทอดค่ะ มาที่กระทะนะคะ จะเอาตัวแรกทอดก่อน วางปาราท่าลงไปนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนแล้วปาราท่ามันจะแข็งนะคะ อย่างที่แม่หญิงเคยบอก ใช้ไฟแรงนิดนึง ปาราท่าจะออกมานิ่ม กลับ ทาด้วยน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาแผ่นที่เป็น layer ลง กลับด้าน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะทอดไว้ให้หมดเลยนะคะ แล้วจะพาไปฉีกดูว่ามันเป็นชั้นหรือเปล่า ทอดปาราท่าเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอน การพิสูจน์ความ เป็น layer คือมันมีชั้นหรือไม่นะคะ เอาแบบ บ้านๆก่อน เห็นไหมคะ มันจะมีชั้น เห็นไหม เวลาเราฉีกกินเนี่ยมันก็จะฟินมากเลย เนาะ อันนี้เป็นแบบบ้านๆนะคะ สามเหลี่ยม ต่อไปแบบที่ เป็นวงๆนะคะ ก็ นะคะ ฉีกให้ดูเลย นี่ เห็นไหมคะ ความเป็นชั้นของเขา นะคะ คือมองด้วยตาก็เห็นแล้วอะแต่ว่าฉีกให้ดูเพื่อความชัดๆ เนาะ เสร็จไปอีกหนึ่งนะคะ ก็จะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ เปล่าๆก็คือทานกับชัตนี่ ดาฮี หรือว่าโยเกิร์ตนะคะ หรือว่าจะกินกับกับข้าวก็ได้ ไม่มีปัญหา แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ